สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ฮะผมอยู่ที่บ้านไร่เก้าไม้ฟาร์มแอนด์คาเฟ่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับที่นี่ฮะนอกจากจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมีเลี้ยงควายด้วยครับจริงๆถามว่าแปลกไหมสำหรับการเลี้ยงควายมันก็ไม่ได้แปลกอะไรมากมายหรอกครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเด็กเดี๋ยวนี้ฮะโดยเฉพาะเด็กในเมืองนะครับหลายๆคนฮะยังไม่มีโอกาสได้เห็นควายตัวเป็นๆเลยครับที่รู้ก็เพราะว่าเคยพาเพื่อนฝูงมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆครับผมบางคนก็เด็กๆบางคนดีใจมากที่ได้เห็นควายตัวเป็นๆครับผมซึ่งตรงนี้ฮะทางที่ร้านบ้านไร่เก้าไม้ฟาร์มแอนด์คาเฟ่เลี้ยงควายไว้เท่าที่เห็นทั้งหมดตรงนี้มีอยู่สี่ตัวนะครับแต่ว่าฮะเจ้าตัวดำที่อยู่ตรงนู้นครับผมเห็นคุณยุ้ยเจ้าของร้านบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นควายตัวผู้และกำลังดุมากเลยฮะไม่ทราบว่าทำไมถึงดุนะครับแต่อีกสามตัวนี้ฮะน่าจะเป็นตัวเมียครับผมตรงนี้ฮะเขาบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ไอ้เจ้าตัวนั้นนะอ่ะพอมาตรงนี้นะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นนะฮะ Donation Box for Save Peace Buffalo Project นะฮะกล่องรับบริจาคค่าอาหารค่าดูแลและร่วมสมทบไถ่ชีวิตโคกระบือครับผมคุณผู้ชมที่มาฮะก็สามารถร่วมสมทบทุนตรงนี้ได้ครับผมนี่ฮะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูควายครับผม <laughs> เวลาผมบอกว่าจะดูควายทีไรนะฮะเมียผมก็จะบอกให้ไปส่องกระจกดูทุกทีเลยฮะคุณผู้ชมฮะไม่รู้เขาเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกนะครับตรงนี้ฮะเราก็มีโอกาสได้มาเห็นเจ้าตัวนี้ไกลๆฮะแต่ใกล้กว่านี้ก็ไม่กล้าฮะกลัวมันกัดเอาครับคุณผู้ชมฮะว้าย อย่าทำอะไรฉันนะจ๊ะ <laughs> ฉันมาดีนะจ๊ะคุณผู้ชมฮะที่นี่เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะฮะที่คุณผู้ชมสามารถจะพาบุตรหลานมาเรียนรู้สภาพธรรมชาติของสัตว์ได้นะครับและในช่วงที่เวลาที่เป็นหน้าน้ำนะฮะเขาจะปลูกผักโดยใช้เออไม่ใช่ฮะเขาจะปลูกข้าวโดยใช้วิถีเกษตรอินทรีย์ที่นี่ครับ เรียกว่าทางเจ้าของร้านนะฮะเขาก็เชิญชวนเลยนะครับมาเลยนะฮะมาจับปลามาดูอะไรที่นี่ได้ครับเพราะว่าที่นี่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงครับคุณผู้ชมครับผมทีนี้ฮะใครอยากให้บุตรหลานนะฮะมาสัมผัสควายตัวเป็นๆนะครับ มาที่นี่ได้ฮะแต่ก็ไม่แนะนำให้ไปจับตัวเขานะครับเพราะเขาก็มีอารมณ์เหมือนกันและเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอารมณ์แบบไหนครับว่าช่วงไหนอารมณ์ดีช่วงไหนอารมณ์ร้ายครับผม หากใครหาที่นี่ไม่ถูกนะครับก็ค้นหาใน Google ได้เลยครับบ้านไร่เก้าไม้ฟาร์มแอนด์คาเฟ่นะฮะไม่ได้เป็นหุ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ก็เป็นลูกค้าประจำที่นี่อยู่แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบกับบรรยากาศที่นี่ฮะมาทีไรก็มีความสุขฮะนอกจากอาหารโอเคแล้วนะครับก็ยังมีบรรยากาศธรรมชาติแบบออร์แกนิกแบบนี้ให้เราได้ดูครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับสวัสดีครับ